สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก วี สอง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า วัดกวนบุญติดป้ายประกาศ ห้ามยูทูบเบอร์กกอก ทุกช่องขึ้นมาที่วัดหลังจากที่นาทีและนายโพ ขึ้นมาที่วัดเมื่อวาน แล้วขัดแย้งกับหยาดเพชรเต่างอย ไงล่ะนาทีกับนาย คุณสองคนทำความเดือดร้อนให้ยูทูบเบอร์ พวกเดียวกันทั้งหมด เพราะมีหลายช่องที่มีรายได้ จากการเช่าเครื่องรางวัดนี้ ไปปล่อยให้ เอฟ ซี คุณ ย่อมรู้ดีแก่ใจว่าคุณมีเจตนาอะไร ถึงขึ้นมาที่วัดกวนบุญ เมื่อวานนี้ คลิปก่อนที่คุณ จะขึ้นมาวัด คุณพูดอะไรไว้บ้าง แล้วลบคลิปนั้นทิ้งทำไม ถนัดจังเลยนะครับ เป็นหัวหน้าแก๊ง ยกพวก ไปนั่น ไปนี่ จนเขาเดือดร้อนกันไปทั่ว ถนัดใช้กำลัง แต่ไม่ค่อยใช้สมองแล้วก็พลาดตลอด คลิปเมื่อวาน เช้าโชว์ไปทั่ว เป็นผู้ชายมายืนด่ากับผู้หญิง ด่าหยาบคาย สไตล์นาที ใจบุญอายไหมครับ ส่วนช่องในโพก็ทำตัวเป็นคนรับใช้ เดินตามต่อยๆ เขาจะให้ทำอะไรก็ทำ เหมือนพวกใส่ถ่าน แล้วกดปุ่ม สั่งให้ทำโน่นทำนี่ เห็นแล้วน่าสมเพชเวทนา ช่องหยาดเพชรเต่างอยแจ้งความดำเนินคดีกับนาที และนายโพ ในข้อหาเจตนาข่มขู่คุกคามบนวัด พรุ่งนี้จะมีการสอบปากคำ ทั้งนี้หยาดเพชรบอกว่า คดีนี้ จะต่อสู้จนถึงที่สุด เพราะมีหลักฐานชัดเจนว่า ทั้งสองคนมีเจตนามาหาเรื่องก่อน หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ถูกใจอีช้อยยิ่งนัก ไอ้เสี่ยทองปลอมโกงแชร์ มาทางไหนจงกลับไปทางนั้น คนเสนียดจันไรอย่างมัน แม้แต่คน สันดานเดียวกัน จำเลย เขายังไม่เอามันถุย งามหน้าไหมล่ะ เสี่ยมองปลอมไปที่ไหน ก็มีแต่คนชมและพูดถึงคุณงามความดี ของเสี่ยทองปลอม ไอ้หมูไส้เน่า กลางระยำบัดซบไม่แพ้ไอ้จำเลยเดนนรกเฮ้ยเมียมึงตั้งท้องอยู่นะเว้ย ทำเรื่องดีๆบ้างดิ สงสารลูกเมีย มึงจังเลยว่ะ สันดานสถุนไง สมควร มึงพลาดอย่างหนักนะ ไอ้ขาเบียด ฮ่าฮ่าฮ่า อย่างแรงมากค่ะ รู้ว่าเจ๊หยาดเขาอยู่ข้างบนแต่กูจะไปกูใหญ่ เป็นไงล่ะ เจอเจ๊หยาด คลิปก่อนนั้น จะไปหาเรื่องใครๆก็เห็น รีบลบคุณสันได้มีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า คลิปนั้น ส่อเจตนาชัดเจนครับ พวกนักเลงกระจอก เรามาต่อกันที่ คุณหยุดแสมแพรมกันนะคะ คุณหยุดแสมแพรมได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม พลังบวก วี หนึ่ง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ไอ้อ้วนมาแล้ว ป้ายที่ถามหา กิ้วกิ้ว ก่อนจะถ่ายทำวิดีโอ ควรขออนุญาตทางวัดก่อน ไม่แปลก ที่จะมีป้ายแบบนี้ เพราะเหตุการณ์ความวุ่นวาย ทุกคน มีมือถือมีกล้อง เวลาจะถ่ายภาพหรือคลิปควรเคารพสถานที่นั้น นั้นด้วยขอรับ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ไปที่ไหนเดือดร้อนทุกที่ วัดนี้ไม่เหมือนวัด ที่เคย ไปสิงนะ ไปที่ไหนเดือดร้อนที่นั่นจริงๆ ไอ้พวย กำลังลากไฟ เผาวังเยี่ยม ไงละมึง เอาหน้าไปไว้ไหน พระยังรังเกียจ จัดไป เอาเต็มๆเลยจ้า ไวนินแผ่นนี้ ลงทุนต่ำ กำไรสูง ฮ่าฮ่าฮ่า คุณหยุดแสมแพรมได้ตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า พรุ่งนี้อ้วนไม่น้อยหน้า จะเอาอะไรไปถวายพระ ศึกแย่งพยานต้องมาละไอ้อ้วน พรีใหม่ ตอนนี้หมูกับหมา จับมือกันลงคลิปรัวๆจนสุนัข ถอยรถใหม่เลยวันนี้ งามหน้าไหมล่ะ ไปที่ไหน มีแต่คนชม และพูดถึงคุณงามความดี ของเสี่ยทองปลอม ฮ่าฮ่าฮ่า เรามาต่อกันที่ทางด้าน คุณหยาดเพชรเต่างอยกันนะคะ คุณหยาดเพชรได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่มพลังบวก วี สอง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า เหตุเกิดเมื่อวาน หนึ่งพฤษภาคม เปรตนรกบุกวัด ทำให้พระอาจารย์สุนทร ผวา จำบทสวดไม่ได้ ลูกศิษย์พระ เลยต้องขอเบรก เหล่าเปรตนรก สายคำสวยไว้ สักสองเดือน เพื่อความร่มเย็น สงบสุข ขอสัตว์คืนกลับมานะคะ คุณหยาดเพชรยังได้มีการโพสต์ข้อความต่ออีกนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ยูทูบเบอร์ สิบแปด มงกุฎ สิทธิ์คำสวย เลวแค่ไหน พระวัดบ้านกวนบุญ สั่งห้ามขึ้นไปรบกวนท่าน อุ๊ยอุ๊ย อายไปทั่วโลก ไขมันเลว บุกวัดกวนบุญ ข่มขู่คุกคามพระ และหยาดเพชร รับไปสองคดีเบาๆ ฮ่าฮ่าฮ่า